เฉลยข้อสอบสวนปี 67 ใครอยากได้เทคนิคดีๆในการฝึกทำข้อสอบพันธุศาสตร์ อย่าลืมกดติดตามและเซฟคลิปนี้ไว้ดูย้อนหลังนะครับ วันนี้พี่กรมจะพาน้องๆฝึกทำโจทย์พันธุศาสตร์เรื่อง monohybrid cross ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ
ข้อสอบสวนข้อนี้ครับถามว่าจากการทดลองของเมนเดลคู่คำในข้อใดไม่ถูกต้องครับ การที่นักเรียนจะทำข้อสอบข้อนี้ได้ครับแสดงว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องจำขั้นตอนของการทดลองของเมนเดลไม่ว่าจะเป็นการทำ monohybrid cross หรือ dihybrid cross ได้เนาะเดี๋ยวพี่กรมจะทบทวนการทำ monohybrid cross ให้กับเด็กๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาตอบคำถามว่า choice ข้อใดไม่ถูกต้องตามที่เขาถามเนาะโอเคเริ่มต้นเลยครับในการทดลองของเมนเดลเนี่ยเมนเดลได้มีการนำลักษณะของถั่วลันเตาซึ่งมีด้วยกัน 7 ลักษณะมาผสมกันทีละ 1 คู่ยีนนะครับหรือ 1 ลักษณะ โดยในรุ่น P generation ครับเด็กๆจำเอาไว้เสมอเลยเมนเดลเนี่ยจะนำถั่วลันเตาพันธุ์แท้ระหว่างเด่นแท้กับด้อยแท้นะครับ เด่นแท้เนี่ยเราจะเรียกว่า homozygous dominant นะครับยกตัวอย่างเช่นต้นสูงแล้วกันนะครับต้นสูง homozygous dominant ซึ่งจะมีจีโนไทป์เป็นอัลลีลเด่นทั้งคู่นะครับ T ใหญ่ T ใหญ่ผสมกับต้นที่เป็นด้อยแท้ครับผสมกับพันธุ์แท้ก็คือต้นเตี้ยนะครับต้นเตี้ย ซึ่งมีจีโนไทป์เป็น T เล็ก T เล็ก โดยในกรณีนี้นะครับการที่ถั่วลันเตาต้นสูงกับต้นเตี้ยจะผสมกันเนี่ยนะครับซึ่งมันอยู่ต่างต้นต่างดอกกันมันจะอยู่ดอกเดียวกันไม่ได้เด็กๆครับ ต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยนะครับมันก็จะแสดงออกลักษณะของมันออกมาถ้ามันเป็นต้นสูงมันก็จะเป็นต้นสูงมันจะมีทั้งสูงทั้งเตี้ยอยู่ในอันเดียวกันเนี่ยไม่ได้เนาะดังนั้นแสดงว่ากรณีดังกล่าวเนี่ย เป็นการผสมที่เกิดจากการผสมข้ามต้นนั่นเองนะครับซึ่งการผสมข้ามต้นเนี่ยเราจะเรียกว่า cross pollination นะครับ cross pollination ซึ่งข้อสอบเนี่ยนะครับในกรณีของข้อสอบสวนมักจะถามอยู่บ่อยครั้งเลยนะครับว่าในรุ่น P generation เนี่ยเกิดจากการ self pollination หรือ cross pollination คำตอบก็คือเป็น cross pollination เนาะผสมข้ามทีนี้พอผสมกันเสร็จแล้วครับตัวสืบพันธุ์2อันนี้ก็จะมารวมกันเป็น T ใหญ่ T เล็กเราเรียกว่ารุ่น F1 โอเคในการทดลองของเมนเดลเนี่ยไม่ได้จบอยู่เพียงแค่การทำการผสมกันแล้วก็ศึกษาแค่ในรุ่น F1 เนาะ เมนเดลยังศึกษาต่อในรุ่นหลานครับหรือที่เราเรียกว่า F2 นะครับโดยรุ่นหลานเนี่ยเกิดจากการที่ให้ต้นรุ่น F1 ซึ่งเป็นต้นดอกสมบูรณ์เพศซึ่งเป็นพืชผสมตัวเองเนี่ยครับมันทำการผสมภายในดอกเดียวกันอยู่แล้วเราเรียกการผสมในรุ่น F1 ว่าเกิดการ self pollination โอเคนะครับดังนั้นลูกที่เกิดขึ้นในรุ่น F2 หลังจากที่ F1 ผสมกันก็จะได้เป็น T ใหญ่ T ใหญ่ T ใหญ่ T เล็ก T ใหญ่ T เล็กและ T เล็ก T เล็กนั่นเองนะครับโดยมีทั้งต้นที่เป็น homozygous dominant homozygous recessive และต้นที่เป็น heterozygous นะครับโอเคโดยมีอัตราส่วน genotype ก็เป็น T ใหญ่ T ใหญ่ต่อ T ใหญ่ T เล็กนะครับต่อ T เล็ก T เล็กเป็นอัตราส่วน1ต่อ2ต่อ1และอัตราส่วนฟีโนไทป์ครับก็จะเป็นต้นดอกต้นสูงครับต้นสูง3ต่อต้นเตี้ย1นั่นเองนะครับซึ่งอัตราส่วนทั้งจีโนไทป์และฟีโนไทป์ก็ออกข้อสอบบ่อยเช่นเดียวกันเด็กๆควรจะจำได้เนาะทีนี้โอเคเพียงพอกับการทำข้อสอบข้อนี้แล้วนะครับข้อกอไก่ครับการผสมข้ามเกิดขึ้นในรุ่น P generation ใช่หรือไม่ cross pollination นะครับเกิดขึ้นในรุ่น P ใช่หรือไม่คำตอบคือถูกต้องครับต่อไปครับการตัดอับเรนูการตัดอับเรนูจะเกิดขึ้นใน F1 generation ข้อนี้เป็นข้อที่ผิดครับการตัดอับเรนูจะเกิดขึ้นในรุ่น P นะครับรุ่น P generation เหตุผลเพราะว่า การผสมครับต้องเป็นการผสมข้าม ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องมีการตัดละอองเรณูนะครับจากอีกดอกหนึ่งย้ายไปยังอีกดอกหนึ่งเนาะส่วนในรุ่น F1 เนี่ยนะครับมันเป็น self pollination ผสมภายในดอกเดียวกัน จึงไม่มีการตัดอับเรณูข้อขอไข่จึงผิดนะครับไม่สัมพันธ์กัน ข้อคอควายครับ all homozygous นะครับในรุ่น P generation ในรุ่น P นะครับ generation เป็นการผสมระหว่างพันธุ์แท้ พันธุ์แท้ไม่ว่าจะเป็นเด่นแท้หรือด้อยแท้ก็ตามเราเรียกว่า homologous ดังนั้นข้อคอควายจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ข้ององูครับ all heterozygous ในรุ่น F1 ใช่หรือไม่ ในรุ่น F1 เนื่องจากว่าพันธุ์แท้ผสมกันระหว่างเด่นแท้กับด้อยแท้จะได้ลูก F1 ออกมาเป็น heterozygous 100%เลยนะครับ 100%ข้ององูจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เห็นไหมครับ ข้อสอบพันธุศาสตร์ง่ายๆนิดเดียวนะครับ ถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้นะครับ ให้กดเซฟคลิปนี้เอาไว้เผื่อดูย้อนหลังเนาะ แล้วก็กดหัวใจให้กำลังใจกัน แล้วก็กดคอมเมนต์ อยากได้ข้อสอบข้อไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาได้เลย และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่ชอบพันธุศาสตร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ